สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะฮะ Boy Photo Trick นะครับ วันนี้นะฮะใครที่ไลฟ์สดอยู่แล้วเสียงหายนะครับ และใช้ไมค์รุ่นนี้ครับ saramonic blink ห้าร้อย Pro นะฮะใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วเสียงเกิดหายนะครับ แก้ปัญหายังไงนะครับ ดูคลิปนี้นะครับ มีคำตอบแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกัน saramonic blink ห้าร้อย Pro นะฮะ บี วัน นะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เจอปัญหานะครับสำหรับการไลฟ์เยอะนะครับเพราะว่าผมใช้ไมค์ saramonic blink ห้าร้อย บี วัน ตัวนี้เนี่ยสำหรับการไลฟ์สดเยอะมากๆนะฮะแต่หลังๆเนี่ยเจอปัญหาในเรื่องของเสียงไมค์ไม่มานะครับและการเชื่อมต่อเนี่ยติดๆขัดๆนะครับซึ่งคุณเองก็สามารถทำเองได้นะครับ ซึ่งเป็นวิธีการง่ายๆนะครับ แต่เราอาจจะไม่รู้แค่นั้นเองนะครับ มีทั้งหมด สอง วิธีนะฮะทำตามคลิปนี้นะฮะคุณสามารถแก้ปัญหาเองได้ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีขั้นตอนและวิธีการยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปเลย วิธีการง่ายๆเลยนะครับ ให้ทุกคนเปิดไมค์ครับ วิธีที่หนึ่งนะฮะนี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับ ให้ทำการเปิดไมค์นะครับ ทั้งตัวรับและก็ตัวส่งนะครับ แบบนี้นะครับ เปิดไมค์ทั้งสองตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะให้กดปุ่มแพรด้านล่างตรงนี้ครับ นี่ครับ ปุ่มแพรตรงนี้ เราก็กดค้างไว้เลยครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ กดปุ่มแพรไว้ครับ นี่ฮะเขาก็จะมีการกระพริบ แค่นี้ครับทำแค่นี้นะฮะสัญญาณไมค์ทั้งสองตัวนี้เขาก็จะเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้คือวิธีการแรกนะครับที่ทำง่ายมากๆนะฮะส่วนวิธีการที่สองจะทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เรามาดูวิธีการที่สองนะฮะนั่นก็คือการรีเซ็ตไมค์นั่นเองนะครับ ให้ทุกคนเปิดไมโครโฟนก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดเซตตัวนี้ครับหนึ่งครั้ง กดเซตอีกหนึ่งทีครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดเซตตรงนี้นะฮะค้างไว้นะครับ ค้างไว้นี่ครับเขาจะถามว่าให้ restore จริงไหมก็กดเซตเนี่ยปุ่มนี้ครับเนี่ยปุ่มนี้ค้างไว้อีกหนึ่งทีเนี่ยเขาก็จะทำการ restore ให้เราเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งตัวนะฮะอีกตัวหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับ วิธีการก็คือให้เปิดเครื่องก่อน หลังจากนั้นก็ให้กดเหมือนเดิมฮะกดเซตตัวนี้นะครับ กดเซตตัวนี้หนึ่งครั้งนะครับสองครั้งนะฮะแล้วก็กดเซตค้างไว้ แล้วก็กดเซตค้างไว้อีกหนึ่งที เท่านี้ครับ เป็นการ restore ไมค์เรียบร้อยแล้วนะฮะ คุณก็สามารถใช้ได้แล้วนะฮะ วิธีการที่เราเช็คว่าไมค์ทั้งสองตัวนี้เชื่อมต่อกันหรือยังครับ ก็ให้เราไปดูที่สัญญาณตัวนี้ครับ เสาสัญญาณ ถ้าเสาสัญญาณมาแบบนี้แสดงว่าไมค์เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ และถ้าใครนะครับที่เจอปัญหาดังกล่าวนะฮะที่ผมยกตัวอย่างมาให้สองแบบนะฮะในวิธีการแก้ไขเนี่ยก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะฮะซึ่งเป็นวิธีการที่ทำได้ง่ายมากๆนะครับสำหรับใครที่ใช้ไมค์ Saramonic Blink ห้าร้อย อยู่นะครับเพราะนั้นแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับและถ้าใครนะครับที่ต้องการให้ผมนะฮะไปจัดเซตไลฟ์ถึงบ้านนะครับสามารถทักมาที่เพจ Boy Photo Trick ได้นะครับหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับและสามารถแอดไลน์มาได้ด้วยนะครับซึ่งถ้าโทรมาเนี่ยผมก็จะรับสายเองโดยตรงนะฮะถ้าอยากทราบรายละเอียดแนะนำว่าให้โทรจะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับที่ต้องการบริการดีๆแบบนี้ถึงบ้านนะครับสามารถทักมาที่เพจได้เลยนะครับและผมก็จะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดนะฮะไปติดตั้งให้ถึงที่บ้านเลยนะครับและสอนวิธีการทุกอย่างนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นไลฟ์นะฮะสอนกล้องสอนโปรแกรมไลฟ์สดนะฮะรวมถึงวิธีการจัดแสงด้วยนะครับว่าเราควรจะแก้ปัญหายังไงบ้างในเบื้องต้นนะครับสามารถสอบถามได้นะฮะถ้าบริการหลังการขายเนี่ยผมก็จะตอบปัญหาลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับที่อยากจะไลฟ์สดให้ภาพสวยๆทักมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะหวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับสามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม